เส้นทางบันเทิงพามาชมเบื้องหลังละครกรงน้ำผึ้งที่กำลังเดินหน้าถ่ายทำอยู่ค่ะ บอกเลยว่าแต่ละฉากผู้กำกับพี่ชูบุญยธรพิถีพิถันสุดๆ อย่างฉากเปิดเรื่องฉากนี้เป็นพิธีศพตามแบบจีน ซึ่งเหล่านักแสดงที่มาร่วมงานต้องสวมใส่ชุดกงเต็ก โดยลูกหลานแต่ละคนก็ใส่ในแบบที่แตกต่างกันออกไปตามระดับการนับญาติ งานนี้เวียร์ ศุกลวัฒน์และเกรท สพลซึ่งเป็นลูกหลานของตระกูลนี้ก็จัดเตรียมตั้งแต่หัวจรดเท้าเล่นใหญ่จัดเต็มขนาดนี้ พี่น้องคู่นี้เลยมีเรื่องมาแซวกันน่ารักน่ารักด้วยค่ะ
จริงๆผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะพี่ว่าแบบมันจะมีแบบหลานในไส้หลานนอกไส้หลานในไส้จะแต่งตัวแบบอย่างนี้ครับแต่นอกไส้จะแบบเหมือนชุดขาวแล้วก็จะโพกหัวอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีความแตกต่างด้วยอาม่าอยู่แล้วครับอาม่าเป็นคนจีนครับก็เลย
ใช่ครับ หลานนอกไส้ใช่ใช่ ครับ อีกแบบหนึ่ง ใช่แล้วคน ใช่ <laughs> เป๊ะเลยฮะ
ได้
ได้เลยอ่ะ
มาพอดีเลยครับสำหรับเรื่องนี้
ครับผม คือ feel ได้อ่ะinner มันได้มันก็ได้ครับได้ดูดีนะ
ดูดีพี่ดูดีมากครับพี่
ดูแปลกตาดี
ดูครับไม่เคยเห็นพี่ใส่แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ทีมงานก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ งานกงเต็กนะครับเขาจะมีสมาคมในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็ไปได้ชุดมาไปได้พิธีไปได้
อืม
พี่ๆที่เข้าฉากที่เป็นแบบคนที่ทำงานในเกี่ยวกับพิธีกงเต็กจริงๆอะไรเงี้ย
อืม เพราะเหมือนคนนำทำพิธีเขาก็เหมือนทำปกติอยู่ของเขาอยู่แล้วด้วยนะครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
รอชมเบื้องหลังสนุกๆในข่าวบันเทิงช่อง 7 HD นะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันต่อช่วงหน้าครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV